สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ เมื่อวานผมไปเดินตลาด บางสะพานมานะครับ ไปเจอเนี่ยไข่มดแดงฮะ <coughs> ก็เลยนึกเปรี้ยวปากอยากกินนะครับ เขาไม่เรียกว่าเปรี้ยวปากหรอกมันเป็นแบบ มันนึกอยากนะ พอดีเห็นว่ามันเป็นของสูงด้วยนะครับ อาหารชั้นยอดนะครับ หากินยากนะฮะก็เลย เดี๋ยวมันจะหมดฤดูกาลแล้วนะเพราะว่า ช่วงนี้ มันมีไม่กี่เดือนนะครับ ที่ว่าเป็นไข่มดแดงไข่แม่เป้งนะครับ มันจะเป็นไข่นะ นี่แหละ เลยได้ผักหวานมาพอดีไปเจอผักหวานด้วยโอ้หายากมากเลยนะ มีแต่ทางอีสานผักหวานนี่ไปเจอที่ตลาดมันช่างเหมาะเจาะซะเหลือเกินนะครับ ไปเจอไข่มดแดงเสร็จเดินไปอีกที่หนึ่งเจอผักหวานอีกโอ้โหขนาดเป็นตลาดนัดเล็กๆนะยังมีของ แบบนี้ขายนะฮะ สามแยกบางสะพานนะครับ ติดถนนเพชรเกษมนะ อันนี้มันจะเป็นยอดอ่อนของมันนะครับ เราก็เด็ดเอาแต่เฉพาะยอดมันนะฮะ เดี๋ยวผมทำอันนี้เสร็จแล้วผมจะไปแกงให้ดูนะครับ จะทำไปแกงเลียงมากกว่านะครับ ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าจะใส่กะปิ แล้วก็จะใส่ กุ้งแห้งนะครับคล้ายๆแกงเลียงนะครับตำหัวหอมใส่นะครับ ไม่แน่ใจว่ามี กุ้งแห้งหรือเปล่าในครัวนะต้องไปดูนะครับ นี่ครับเด็ดเอาแต่ยอดนะ เด็ดเอาแต่ใบมันนะครับ ใบด้วยยอดด้วย เพื่อนๆเคยกินไหมครับเนี่ย ผักหวานนะครับผักหวานป่านะครับ มันจะคนละอย่างกับผักหวานที่ทางใต้นะฮะ อันนั้นก็ชื่อผักหวานเหมือนกันแต่มันจะเป็นต้นนะครับ เป็นต้นไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะเป็น ผมก็ไม่เคยเห็นต้นมันนะ น่าจะเป็นต้นใหญ่ๆหน่อยแหละ ผักหวานที่ทางอีสานนะโดยเฉพาะทาง อำเภอ ช่องสามหมอนะครับเขาจะมีขายนะ จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมเคยถ่ายคลิปไปแล้วนะ เขาจะมีไข่มดแดงขายคู่กับผักนี้แหละ ขายคู่กับผักหวานเนี่ย ผมโชคดีมากเลยมาเจอที่นี่นะไม่ต้องวิ่งไปถึงช่องสามหมอนะครับ วันนี้จะกินแบบให้หนำใจเลยนะฮะ แกงไปทั้งหม้อหนึ่งเลยกินคนเดียวเลย คุณเล็กไม่อยู่ไปประชุมที่กรุงเทพนะครับ ทำกินเองเลยสบายใจ ผักนี่มันยุบได้นะ ก็ใส่ไปเยอะรูดบางทีขี้เกียจเด็ดก็รูดไปเลย รูดไปเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปล้างน้ำอีกทีหนึ่ง รูดไปเลยนะ จะเร็วกว่า นี่ครับไอ้ตรงนี้เราไม่เอานะ อันนี้ผักอีตูนะครับ ใบแมงลัก กินผักมีวิตามินนะครับ เขาบอกว่าคนเป็นโรคเกาต์กินไม่ได้นะยอดผัก ไม่รู้มันเป็นแสลงอะไรกันนะโหนี่ผักเยอะนะ ซื้อมา2 กรัมครับกรัมละ5 บาทฮะไม่แพงเลย ดู ลมก็แรง ที่บางเบิดลมแรงนะช่วงนี้ เดือนเมษาถึงจะหมดนะ สงกรานต์นี้ไม่รู้ลมจะเข้าหรือเปล่าช่วงนี้ให้มาเลยครับลมนะ คลื่นพอลมมาคลื่นก็มานะครับคลื่นทะเลก็โตคนไปดำน้ำก็ไม่ได้ก็เซ็งนะฮะ ช่วงนี้วันนี้อัปเดตวันนี้วันที่29นะ29หรือ30นี่แหละ ก็ให้มันมาเลยครับแต่สงกรานต์อย่ามานะครับคลื่นนะฮะ ถ้าเข้ามาช่วงนี้เขาจะเงียบไปนะครับ แต่ถ้า ท่านเขาเงียบช่วงนี้น่ากลัวครับสงกรานต์ก็จะแห้วกันเป็นแถวนะครับ ถ้ารีสอร์ทต่างๆไม่ได้ไปเกาะทะลุนะครับเชื่อไหมครับขาดทุนมหาศาล ไม่ใช่ขาดรายได้มหาศาลเลยนะครับตั้งแต่บ้านกรูดนะฮะไปจนถึงบางสะพานน้อยมาจนถึงบางเบิดนี่ครับรีสอร์ทเป็นร้อยๆนะฮะ รับลูกค้าไว้นะเพื่อจะไปเกาะทะลุนะครับคนที่มาเที่ยวสงกรานต์นะครับก็จะไปดำน้ำดูปะการังนะฮะ ถ้าปีไหนถ้าเกิดมีลมเข้าคลื่นโตแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ ก็ คือเหมือนกับว่าผิดหวังกันเป็นแถวนะครับแล้วก็ขาดรายได้กันมหาศาลนะครับ เป็นสิบสิบล้านนะฮะ มากกว่า10 ล้านนะครับ เพราะว่ารีสอร์ทเยอะมาก ลูกค้าก็ไปเรือไม่ได้ก็ได้แต่ค่าห้องนะฮะก็ไม่คุ้มกับการรอคอยนะครับ เพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยจะเป็นช่วงที่ทำรายได้ให้กับรีสอร์ทต่างๆนะครับอยู่ในละแวก ตั้งแต่บ้านกรูดบางสะพานนะฮะแล้วก็บางสะพานน้อยแล้วก็บางเบิดนี่ครับ เป็นช่วงทำเงินนะฮะ บริษัทก็ได้เป็นล่ำเป็นสันนะครับ เป็นหลักล้านก็มีนะครับ แค่สงกรานต์นะครับ ก็ภาวนาว่ามาช่วงนี้ให้มาเลยนะครับสำหรับคลื่นลมก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ของปีนี้นะฮะ แล้วก็เขาก็จะเงียบ หายไปนะครับ จนกว่าปีใหม่ปีหน้า เดือนพฤศจิกายนนู่นนะครับถึงจะเริ่มใหม่ทีหนึ่งนะครับ6 เดือนนะฮะ6 เดือนหากินได้นะครับ6 เดือนก็เป็นฤดูกาลของลมว่าวแบบนี้นะครับ 6 เดือน 6 เดือนนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะหากินได้ตลอดนะครับทางทะเลนะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะผมกำลังเด็ดอยู่นะฮะเดี๋ยวไปชมวิธีการทำด้านในนะครับ ครับมาแล้วครับมาถึงขั้นตอนการทำนะครับ ไข่มดแดงนะครับแกงผักหวานนะครับ ผักหวานป่า แล้วก็ใส่ใบอะไรไม่รู้นี่เขาเรียก มียอดอะไรไม่รู้ เขาบอกผักขยงว่าไม่ใช่ใช่หรือเปล่านะครับ ใส่พริกเข้าไปนะครับ ใส่พริกเข้าไป แล้วก็ตำ ก็ยังเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนนะสำหรับสากบิ่นนะครับ ตำพริกให้พอแหลกนะฮะ ใส่พริกแห้งก็ได้นะครับ ผมใส่พริกสด เพิ่มความร้อนความ เผ็ด ใส่พริกขี้หนูซะด้วยนะ ดูนี่พริกขี้หนูแดง ตอนนี้ถูกอยู่หน่อยนะ20 บาทถุงนึง ใส่หัวหอมครับ อุ้ย หัวหอมนะ ตำเข้าไป จริงต้องใช้หอมหัวเล็กนะ ใส่เข้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้พริกขี้หนูนะครับแล้วก็หัวหอมนะฮะ แกงเลียงสูตรมั่วสะใจนะครับ ใส่ หัวข่าเข้าไปนะฮะ ข่าแก่ โขลกรวมกันเลยครับ อันนี้สูตรผมเองนะครับ ไม่ต้องเอาอย่างนะฮะ มีพริกขี้หนูมีหัวหอม มีหัวข่าแล้ว ใส่ตะไคร้เข้าไปครับ ใส่ตะไคร้เข้าไป2หัว เล็กๆ ตาม จริงๆมันต้องมีกุ้งแห้งผมไม่มีอ่ะ ผมไม่ใส่นี่แทนเนื้อปลานะ เนื้อปลาย่าง มีพริกขี้หนูมี หัวหอม มีหัวข่ามีตะไคร้แล้ว ทีนี้ผมจะใส่ เนื้อปลาย่างไปนะเนื้อปลาย่างต้องไปเขื่อนนู่น เมืองกาญนู่นแหละ อยู่ในตู้เย็นเก็บไว้ได้นานครับ นี่ใส่ให้มันได้รสของ คล้ายๆกับแกงป่าหน่อย ได้กลิ่นปลาย่างนะครับ โอเค เขื่อนที่ฮันเน่ชอบไปหาปลานั่นแหละครับ กาญจนบุรี ฮันเน่เขาเก่งหาปลาเนาะ นี่ครับตำใส่ไปเลย แกงไข่มดแดง <laughs> ใส่ผักหวาน แต่เครื่องเพียบ แล้วครับเมื่อสักครู่นี้ตำเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็ผม ตัดไปก่อนนะมันลืมใส่กะปิเข้าไปด้วยนะครับ มีเครื่องปรุงก็จะมีพริกขี้หนู หัวหอมนะครับ แล้วก็หัวข่าตะไคร้ แล้วก็จะมีเนื้อปลาย่างนะฮะผมใส่เข้าไปในนี้น้ำกำลังเดือด แล้วก็ใส่กะปิเข้าไปครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยพวกรสดีแล้วพวกนี้ครับนี่ครับ รสดีแล้วก็ ซอสแม็กกี้นิดนึงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีผงชูรสนิดนึงใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ น้ำกำลังเดือดเลยนะครับเมื่อสักครู่ผมชิมน้ำอร่อยมากเลยไม่น่าเชื่อดูครับเข้มข้นมากมีเนื้อปลาด้วยนะเนื้อปลาฟูขึ้นมาครับ ได้เลยได้เลย ตอนนี้เราก็ใส่ ดูครับผัก จัดเต็มแล้วครับผักนะ เพียบเลย ใส่ผักเข้าไปครับ ในนี้จะมีผัก3อย่างนะครับมีผักหวานนะครับ มีเห็ดด้วยนะ เห็ดฟาง แล้วก็มี ผักอีตู่หรือว่า ใบแมงลักนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่แกงเลียงนะฮะใส่ไข่มดแดงนะครับ ผมใส่เข้าไปแล้วมันจะยุบแบบนี้นะ ต้องรีบๆหน่อยนะครับ ยุบแล้วยุบแล้วแป๊บเดียว โอ้ผมลืมใส่พริกไทยโหสุดยอดพริกไทยนะ พริกไทยดำมีหรือเปล่า พริกไทยดำนะ ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมชิมน้ำแล้วแหละก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็นี่คือสุดท้ายก็จะเป็นไข่มดแดงนะฮะ ใส่เข้าไปเลยครับ โอ้ยไข่มดแดง เต็มเลย100นะไข่มดแดงเนี่ย2 ขีด เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็พอ นี่ครับ แกงไข่มดแดงครับ สุดยอดเลยครับสูตร SunitJo Travel นะ ผมครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ อร่อยสะใจครับ